สวัสดีค่ะ พบกับป้าพูนวันนี้ป้าพูนจะมาทำแกงเลียงอกไก่นะคะ ใส่อกไก่ เครื่องปรุงเครื่องแกงก็จะมีพริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็มีกระชาย มีพริกแดงนิดหน่อย แล้วก็มีรากผักชีนะคะ เราจะมาตำรวมกัน แล้วก็มีกะปิค่ะ ก็จะมีอกไก่หั่นเอาไว้ ผักที่จะใช้แกงในวันนี้ ก็มีแครอท มีฟักทอง แล้วก็มีบวบหอม เห็ดขาวนะคะ แล้วก็น้ำเต้า ถั่วฝักยาว ต้นหอม แล้วก็มีใบแมงลักกับผักก้านตรงนะคะ อันนี้คือผักที่เราจะใช้แกงในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นป้าจะตำเครื่องแกงก่อนค่ะ พริกไทยเม็ดนะคะ พริกกระชาย รากผักชี กะปิค่ะ